วันนี้พาทุกท่านมาชม All New Honda FREED Generation ล่าสุด เจนที่ สาม ซึ่งได้เผยโฉมในตลาดประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะครับ และต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าตัว All New Honda FREED รุ่นนี้นะครับจะมีโอกาสนำเข้ามาขายในตลาดประเทศไทยหรือไม่นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะพามาชมรายละเอียดเบื้องต้นของตัว All New Honda FREED ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เครื่องยนต์เป็นอะไร รวมถึงออปชั่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สรุปมาให้ฟังกันครับ ซึ่งตัว Honda FREED นะครับก็เป็นรถยนต์ในกลุ่ม Compact Minivan นะครับกำเนิดขึ้นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด ซึ่งณตอนนั้นนะครับตัว Honda FREED นะครับก็ทำยอดขายค่อนข้างดีเลยนะครับในตลาดประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ส่งผลนะครับให้เกิดกระแสเรียกร้องนะครับจากชาวอินโดนีเซียและชาวไทยบางส่วนนะครับที่อยากได้รถมินิ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งบ้างนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดนะครับ Honda ประเทศไทยนะครับก็ได้นำเข้าตัว Honda FREED นะครับจากอินโดนีเซียมาขายในตลาดประเทศไทยนะครับ ซึ่งณตอนนั้นนะครับตัว Honda FREED นะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับและในปัจจุบันนะครับ Honda FREED มือสองนะครับราคาก็ยังค่อนข้างแข็งอยู่นะครับและยังมีความต้องการอยู่พอสมควรเลย โดยมาดูกันที่ Generation ล่าสุดของตัว All New Honda FREED กันเลยนะครับ เดินทางมาถึงนะครับ Generation ที่ สาม แล้ว เผยโฉมครั้งแรกนะครับณวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และเป็นครั้งแรกของตัว Honda FREED นะครับที่จะมาพร้อมกับขุมพลัง อี เอช อี วี เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดด้วย โดยมิติตัวถังของตัว All New Honda FREED Gen ที่ สาม นะครับก็ยังมีขนาดกระทัดรัดอยู่นะครับ ความยาวก็อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และความสูงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนรูปร่างการดีไซน์นะครับก็ดูเรียบง่ายนะครับ มีความมินิมอล ชุดไฟหน้านะครับเป็นชุดไฟหน้า Full แอล อี ดี กระจังหน้าออกแบบนะครับเหมือนกับรถไฟฟ้า เส้นสายด้านข้างนะครับโดดเด่นนะครับเป็นสองเส้นนะครับลากต่อตั้งแต่ตัวชุดไฟหน้าจนไปถึงตัวบริเวณชุดไฟท้ายนะครับ ส่วนด้านหลังตัวรถนะครับก็ออกแบบนะครับเป็นไฟท้ายนะครับทรงแนวตั้ง โดยจะออกแบบนะครับเป็นเม็ด แอล อี ดี นะครับสี่เหลี่ยมนะครับวางเรียงต่อกันนะครับก็ดูสวยงามลงตัวดี ซึ่งในตัวเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับตัว line-up ของตัว FREED นะครับก็คือรุ่น Air และก็รุ่น Crosstar นะครับจะมาพร้อมกับการออกแบบนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งภายนอกนะครับผมว่าค่อนข้างสวยนะครับดูลงตัวดี ในส่วนของภายในนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับก็มีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง แถว ห้า ที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง หรือว่า สาม แถว หก ที่นั่งนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบ captain seat ซึ่งการออกแบบภายในนะครับก็จะเน้นความมินิมอลนะครับล้อไปกับดีไซน์ภายนอก ซึ่งการออกแบบภายในนะครับจะเน้นให้มีพื้นที่ใช้สอยมากที่สุด ซึ่งก็จะมีการออกแบบนะครับให้มีพื้นที่เก็บของต่างๆนะครับมากที่สุดด้วย โดยมาเริ่มต้นกันที่ชุดพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นชุดพวงมาลัยนะครับ multifunction สองก้านหุ้มหนังนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับชุดมาตรวัดผู้ขับขี่นะครับเป็นแบบ Full Digital โดยออกแบบนะครับให้เหมือนเป็นหลุมนะครับฝังลงไปกับตัวแผงแดชบอร์ดเลย ส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับก็เป็นหน้าจอ touchscreen นะครับที่ floating ลอยขึ้นมา วางเชื่อมต่อนะครับกับตัวช่องแอร์ด้านล่าง แล้วก็ตัวคอนโซลเกียร์ทางด้านล่างด้วย ซึ่งเป็นการจัดวางปุ่มตำแหน่งต่างๆนะครับที่สามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ ส่วนของการตกแต่งภายในนะครับก็จะแตกต่างไปตามแต่ละรุ่นย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น A นะครับที่จะใช้วัสดุนะครับเป็นผ้าโทนสีสว่างนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในรุ่น Crosstar นะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยผ้าสีเข้มขึ้นมานะครับ ซึ่งความโดดเด่นนะครับของเบาะนั่งคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะแบบ walk through นะครับก็คือสามารถเดินผ่านตรงกลางได้เลย เป็นความอเนกประสงค์นะครับของรถในกลุ่มนี้ ส่วนเบาะแถวที่สองนะครับถ้าเป็นแบบเบาะสองที่นั่งนะครับ captain seat ก็สามารถเดินผ่านได้เช่นกัน โดยเบาะตรงกลางนะครับก็จะอยู่ติดกับตัวประตูบานสไลด์นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Honda FREED ทุกๆเจนที่ผ่านมาทำให้สามารถขึ้นลงได้ง่าย ผู้สูงอายุใช้งานนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก ส่วนแถวท้ายสุดนะครับก็จะเป็นเบาะสามที่นั่งนะครับก็สามารถรองรับนะครับเด็กเล็ก หรือว่าผู้ใหญ่นะครับที่ตัวไม่สูงมากนักนะครับ ซึ่งก็ถือว่านะครับมีความอเนกประสงค์พอสมควรเลย มาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ด้านขุมพลังของตัว Honda FREED ครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการติดตั้งระบบ อี เอช อี วี เข้ามาในตัว Honda FREED นะครับ ซึ่งก็น่าจะยกมาจากตัว Vezel นะครับ หรือว่าตัว เอช อาร์ วี มานะครับ โดยตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์รหัส แอล อี บี เอ็ม เอ็ม ดี นะครับ เป็นเบนซินสี่สูบ Atkinson Cycle ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร โดยจะทำงานนะครับร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำให้พละกำลังรวมสูงสุดในระบบนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร มีทั้งนะครับระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า และก็ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังขับเคลื่อนนะครับที่สามารถใช้งานในเมืองได้อย่างสบายเลยนะครับ ส่วนในด้านของระบบความปลอดภัยนะครับตัว Honda FREED รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับก็ใส่ Honda Sensing มาให้ครบอย่างแน่นอนนะครับไม่ได้มีการตกหล่นแต่อย่างใด ส่วนถ้าถามว่านะครับ All New Honda FREED จะมีการทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่นะครับอันนี้นะครับคงยังบอกไม่ได้นะครับเพราะจากข้อมูลล่าสุดนะครับจะมีการเปิดนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับส่วนประเทศอื่นๆนะครับยังไม่มีการพูดถึงณวันเปิดตัวนะครับแต่ถ้าอยากให้ Honda ประเทศไทยนะครับนำเข้าตัว Honda FREED ตัวนี้มาขายนะครับฝากพิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างด้วยนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับ Honda FREED ตัวใหม่ตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ